mami สร้างปรากฏการณ์ความฟินอีกครั้งกับ 2 นักแสดงคู่จิ้นชาวไทย บอส ชัยกมล เสริมส่งวิทยะ และโนอึล ณัฐรัชต์ ตังวาย จากซีรีส์สุดฮอตบรรยากาศรัก เดอะซีรีส์ Love in the Air จัดโดยกิจกรรมสุดพิเศษ mami Boss โนอึล Puppy Love Day พร้อมเชิญแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชน รวมไปถึงแฟนคลับผู้โชคดี 150 ท่าน ร่วมสัมผัสกับ mami Puppy Love Tint ลิปทินเนื้อเจล เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 ณ โรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศสยามสแควร์วันชั้น 7 สำหรับงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด mami Puppy Love Tint ลิปทินเนื้อเจล 3 เฉดสี ด้วยคอนเซปต์ความรักในความทรงจำอันแสนพิเศษ ผ่านลิปทิน 3 เฉดสีแสนสวย เบอร์ 1 Fancy U สีโทนส้ม ตัวแทนความรู้สึกสนใจ ชอบพอเข้าหา เบอร์ 2 Sweet Talk สีโทนชมพู ตัวแทนเริ่มพูดคุย เริ่มจีบ มีความหวานหวาน เบอร์ 3 Late Night สีโทนแดง ตัวแทนการมีช่วงเวลาดีๆ ร่วมกัน มีความลึกซึ้งในความรัก
mami X บอสโนอึล Puppy Love Day ค่ะ ก็จะเป็นงาน fan meet ของทั้งคุณบอสคุณโนอึลเป็นพรีเซนเตอร์ลิป mami Puppy Love Tint ของเราค่ะ ค่ะก็จากที่ได้เคยเจอทั้งสองท่านมาก่อนที่เราจะตัดสินใจเลือกพรีเซนเตอร์ค่ะ เราได้เห็นว่าเขาดูเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ใส่ใจเริ่มดูแลผิวพรรณของตัวเอง แล้วเขาก็มีค่อนข้างหลากหลายมุมของเขาได้เห็นความมุ่งมั่นของเขา มุมน่ารักของเขา มุมสดใสของเขาก็ค่อนข้างครบครันดูเหมาะสมกับแบรนด์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ ค่ะ mami Puppy Love Tint นะคะ เรายังคงคอนเซปต์ของความเป็นธรรมชาติ ซึ่งส่วนผสมหลักของเราก็จะมีจากองุ่นแดง white strawberry โกจิเบอรี่ แล้วก็อะโลเวล่าค่ะ แล้วก็เพนทวินที่เป็นมอยเจอไรเซอร์จากข้าวโพด ซึ่งอันเนี้ยคอนเซปต์ของแบรนด์ แต่ว่าในคอนเซปต์ของตัวลิปอะค่ะ เพราะว่าเราอยากจะขยายกลุ่มลูกค้าให้กว้างมากยิ่งขึ้น ไปตั้งแต่น้องๆนักเรียน นักศึกษาจนไปถึงวัยทำงาน ก็เลยมานั่งคิดกันดูว่าอะไรที่จะสามารถเชื่อมกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยได้ทั้งหมด ลงเอยกันด้วยที่ว่าเป็นความรักที่น่าจะลิงก์เขาได้ แล้วก็ย้อนกลับไปถึง puppy love ความรักในวัยเด็กที่หลายๆท่านน่าจะได้มีประสบการณ์มาก่อนแล้ว ก็เลยเป็นจุดเชื่อมโยงของเราระหว่างผลิตภัณฑ์ไปถึงลูกค้าทุกๆกลุ่มของเราค่ะ
ก่อนอื่นครับ <laughs> ดีใจครับ
<chuckles>
วันที่รู้ว่าตัวเองได้กับ Boss ก็แบบดีใจมาก แล้วก็แบบเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกของพวกเราด้วยเนาะ
ใช่
ก็จะทำให้เต็มที่ในฐานะพรีเซนเตอร์เลยครับผม
ใช่ครับผมก็ดีใจเช่นกันครับดีใจก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่แบบที่เราเนี่ยได้เป็นพรีเซนเตอร์ครั้งแรกด้วยกับ mami ด้วยก็ต้องขอบคุณทาง mami นะครับผมขอบคุณ คุณแพตตี้นะครับ ผมที่เลือกพวกเราที่ให้โอกาสพวกเราเนาะก็พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ครับแล้วงานในวันนี้พวกเราก็จะส่งมอบความสุขความน่ารักความสดใสให้สมกับ Puppy Love แน่นอนครับ ลองทาแล้วครับ
ใช่ครับ
ของผมก็คือใช้จริงๆคือติดตัวไว้เลยติดบนรถไว้ด้วยติดทั้งบนตัวไว้ด้วยเงี้ยเพราะว่าแบบคือเหมือนแบบช่วงนี้เราทำงานบ่อยเราใช้เหมือนเราต้องใช้ลิปอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้ววันไหนที่เราไม่ได้เมคอัพอ่ะเราก็ต้องแบบคือถ้าปากเราแบบรู้สึกว่าสีซีดหน่อยเราก็เริ่มแบบไม่ค่อย self แล้วอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่าติด
ชมพูขึ้นมาหน่อย
ใช่ครับคือมันก็คือทาปุ๊บหน้าก็คือแบบเหมือนขาวสว่างขึ้นด้วยใช่ครับ
อ่ะแล้วอื่น
เหมือนกันครับผมก็จะพกติดตัวตลอดเวลาแล้วก็จะมีสีหนึ่งที่แบบผมใช้เป็นประจำเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็น daily use ที่ดีมากๆเลยผมแบบใช้เป็น Sweet Talk ครับผมก็ทาตลอดเพราะว่าผมเป็นคนชอบเลียปากแล้วปากก็จะแห้ง
เราเรียกว่า
ใช่ครับผมก็เลยเหมือนแบบอุ๊ยแต่อร่อยนะ
เอาก็คือเวลาหิวก็คือแบบ
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
กินแทนลิปเหรอหรือไง
ครับผมแต่สีสวยด้วยแล้วก็แบบรสชาติดีด้วยครับผม
ครับผมก็จะมีความสนุกความหลากหลายเนาะความน่ารักหรือความใกล้ชิดกับแฟนๆเนี่ยครับผมก็ต้องรอติดตามครับเพราะว่าพวกเราทั้งสองคนเนี่ยมีเซอร์ไพรส์มากๆเลยจริงๆมีเซอร์ไพรส์แบบว่าทั้งเรื่องของเพลงเนาะเรื่องของโชว์ต่างๆเรื่องของเกมต่างๆพูดเลยว่าพวกเราก็ไม่เคยที่จะแบบทำแบบเล่นแบบนี้ที่ไหนเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เป็นครั้งแรกของพวกเราก็อยากจะฝากด้วยครับผม
ครับผมก็รับรองว่าเซอร์ไพรส์เนี่ยประทับใจแน่นอนครับผมเพราะว่าไม่ว่าจะ เกมหรือเพลงต้องบอกว่าทางเราแล้วก็ทางแบรนด์ mami เนี่ยก็ตั้งใจจะแบบเตรียมมาเพื่อให้แฟนคลับทุกคนได้มีความสุขที่สุดแน่นอนครับ
ก็ปีนี้นะคะก็ตั้งเป้าไว้ให้เติบโตมากขึ้นจากปีก่อนตอนนี้แบรนด์ mami จะครบปีแล้วค่ะเราก็ตั้งเป้าว่าเราอยากจะขยับขยายเติบโตไปทั้งประเทศเพื่อนบ้านไปประเทศจีนค่ะแล้วก็ที่สำคัญปีนี้ค่ะเรามีเพิ่มลายผลิตภัณฑ์ด้วยไม่ว่าจะเป็นกันแดดแล้วก็จะเซรั่มสูตรใหม่แล้วก็เราจะเพิ่มผลิตภัณฑ์ในส่วนของลิปด้วยจะมี lip care ออกมาให้ทั้งสองท่านได้ถือด้วยเช่นกันค่ะแล้วก็มีหลากหลายพวก
อืม
body care ต่างๆก็จะเริ่มโฟกัสตอนนี้ได้เริ่มติดต่อกับที่โรงงานเกาหลีเริ่มผลิตสูตรแล้วด้วยค่ะก็ ทั้งหลอดทั้งปีมีกิจกรรมแน่นอนค่ะ
ครับผมก็ฝาก mami Puppy Love Tint ของพวกเราด้วยนะครับผมก็มี3สีให้เลือกด้วยกันนะครับได้แก่
ใช่ครับ
Fancy You Sweet Talk แล้วก็ Late Night นะครับผมก็สวยทั้งหมดเลยนะครับผมผสมกันก็ยิ่งสวยกันไปใหญ่นะครับผม
ใช่แล้วครับถ้าสมมติว่าเลือกไม่ถูกว่าใช้ลิปสีอะไรเนี่ยก็เลือกทุกสีได้เลยเนาะมี3สีผสมกันได้หมดเลยนะครับผมก็สามารถติดตามข่าวสารต่างๆได้ที่ Mami Cos Official นะครับผม